สวัสดีครับพี่น้อง นี่ผมสิพา มาเบิงอยู่ในสวนครับ นี่ครับ ดอกขาบงูครับ พอแล้วบอกว่า มี มีแต่ดงงูด้วยครับนี่อยู่นี่ ตัวนี้เป็นลอกคาบ งูเห่าครับ ข้างหันนี่เป็น เป็นงูสาพระท่านว่า ตัวบกใหญ่เลยครับ นี่ครับ ใส่พอใส่อัน หมองทีมันว่า เป็น
นี่เรามอง
เป็นหลุม
มองหลุมหักไม่เก่า
เนี่ยครับ
หลุมหักเราบริเวณนี่ มันจะกินเลย
ใช่ใช่ใช่
นั่นน่ะมอง
นะครับผมมา ถือกินงู นะครับ กำลังดม
ดมหาอยู่ ต้องใส่เขาหัวแถวนี่ไหม เรียนหาแล้ว
มีแต่งูเห่านะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ ตั้งแต่กี้กะ เป็นสวนยางน้ำครับแล้วก็ อันก้อนหน้านั้นก็ปลูกต้น นี่นะครับปลูกต้นทุเรียนไว้นะครับแล้วก็ มันก็ใหญ่ขึ้นพร้อมกันบัดนี้ยางก็มีราคาก็เลยตัด อันต้นยางทิ่มนะครับก็เลย บำรุงเอาต้น อันต้นทุเรียนต่อนะครับ นี่หมากำลังดมกินครับ กำลังได้กินครับกำลังดมกิน ครับนี่ กำลังดมกินแล้ว ครับ
นี่จะหัวมันเหรอหัวมันมัน หัวพออัดไว้
มาเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับ
หัวอัดไว้ลูก
พ่อเพิ่นบอกว่า
เพิ่นอัดไว้หัวนี่
เป็นหูงูนะครับ
อัดไว้มันขันบ่อัดมัน
เพิ่นอัดไว้นะครับเพิ่นอัดหูไว้ มีตัวซ้ำแขน
ยังบ่
สภาพสวนก็เป็นสวนเป็นสวนทุเรียนนี่แหละครับ มีทั้งน้อย ทั้งใหญ่ มาสร้างตั้งแต่สมัยพูน ยี่สิบกว่าปีแล้ว ครับ ตะกี้ก็เป็นสวนกาแฟแล้วก็ปลูก บักทุเรียนใส่แล้วก็ บาดนี้ก็รับผล เอ่อได้ต้นประมาณส่ำนี้แหละครับ แล้วก็ปลูกยางใส่อีกนะครับก็เลย บัดนี้ก็เหลือมาก็ กลายเป็นต้นนี้นะครับ ที่เหลือจากสมัยตอนปลูกยางนะครับ อันนี้เพิ่นก็ตัดยางถิ้มแล้วเพิ่นก็ บำรุงเอาแล้วก็ปลูก ต้น น้อยๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม สิเป็นหน่วยแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพา ย่างชมบรรยากาศในสวนนะครับ
ว่านอะไรอย่างต้นนี้
อืม
เดี๋ยวก็จะมีวะ ยังดอกนกครับนี่
ครับ
ก่อนขนาดถ้อย
ปีนี้
ขนาดถ้อยเราเด่น
พ่อบอกว่า อันดอกดกครับ เพิ่มผลขนาดพ่อแต่งออกแล้วเด้อครับ ครับ อยู่แถว อำเภอท่าแซะนี่ก็ ก็มีเอ่อ อันพี่น้องชาวอีสาน เข้ามาอยู่กันหลายนะครับ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่นะครับตั้งแต่สมัยตั้ง ตั้งแต่ก่อนพายุอันไต้ฝุ่นเกอีกครับ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่ ลงหลักปักฐานอยู่นี่แต่ก็บางคนก็ มีไร่มีนาอยู่ทางอีสานอยู่ ช่วงหน้าสงกรานต์ก็ ไปเยี่ยมไปยามกันนะครับวัฒนธรรมคำเว้าอิหยังก็ ยังเป็นวิถีของคนอีสานคือเก่าล่ะครับ แต่ก็ เฮ็ดสวน ทุเรียนสวนปาล์มนะครับ ก็แล้วแต่ พื้นที่นะครับ ปีกายนี่ได้จักตันครับพ่อ
สิบหกตัน
ปีกาย เอ่อได้สิบหกตันนะครับ ทุเรียนทั้งเบิดนี่จักต้นที่ได้รับผลครับนี่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบต้นนะครับ สิบหกตัน นะครับ
มัน มันเอาไว้หลายบ่ได้เพราะว่ามันออกจากป่า
อืม
ออกจากป่ายางใหม่ๆอัน มัน บำรุงบ่ได้เต็มที่
อืม
ออกจากป่าแล้วมาเจอแดดถ้าด่างบ่พอก็ไปอีกอย่างหนึ่งเรื่องอะไร
อืม ครับ เป็นหยังคือต้องแต่งดอกครับพ่อ
มันบ่แต่ง คันบ่แต่งก็ได้อยู่แต่ว่าต้นส้มเปียงปุ๋ยเปียงยาไปล่ะ
อ๋อ
เวลาฉีดยามันใส่ ยาหลาย
ครับ
แทนที่สิฉีด อยู่ประมาณรอบละ แปด ต่อถังสองร้อยลิตรก็สิ สิบกว่าถังจังซี่มันก็เลยต้องซอยดอกออกให้มันเหลือบางๆ
อ๋อ ครับผม ถ้าเหลือไว้หลายต้นก็สิโทรมสิตายพร้อมเนาะครับ
มันเปลียงปุ๋ยเปลียงยา
ครับ
ลดต้นทุนไปอีกน้อยนึงถึงให้ได้
อืม ครับผม
มันปล่อยให้มันต้นก้อนยังไงก็ปล่อยได้อยู่แต่มันต้องเปลียงยาเปลียงยาฆ่าหนอนฆ่าหยัง
อืม
ถ้าแบบนี้เป็นห้างหนอนได้หนึ่งจงไว้
ครับผมเดี๋ยว
นี่น่ะ หนาๆแบบนี้
มาเบิ่งครับ
ถ้าขันยาบ่ถึงจะเป็นห้างหนอน
ถ้าเกิด ปลายยาบ่ถึงสิเป็นทางหนอนนะครับ
หนอนจะขึ้นหนอน
อืม นี่ครับ ถ้าจ่งไว้หลายมันก็สิ ติดกัน
นี่นะนี่เป็นลักษณะนี่เบิดเลยทุกต้นปีนี้แต่ว่า
หน่วยสิติดกันครับ
แต่ว่าก็ต้องซอยออกให้มันเหลืออยู่เหงาไงสิ
อ๋อ
มันต้องใช้ ระบบจัดการง่าย
ครับ
สุดท้ายเบื้องดินไปกันหนักแท้ออกแล้ว ขนาดท้าย
เบิ่งนำพื้นดินนะครับพี่น้อง นี่ครับ
ที่ซอยออกแล้วพุ่นยังเหลือหลายอยู่
ครับผม ที่ ที่แต่งออกแล้วก็ยังเต็มต้นอยู่ ยังเหลือหลายคักนะครับ ปีนี้ดอกดกคักกว่าปกตินะครับ ปกติสิบ่หลายปานนี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งไม้แต่งดอกนะครับ ก็สิ ทางขึ้นก็สิ ก็สิปาด อันดอกออกนะครับ เกาะลงก็ปาดได้นะครับ
ลักษณะ
นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่นี่ลักษณะ เวลาเกาะลงก็สิ สิถูกหม้องนี้ เวลา เอ่อ ทั่งขึ้นก็สิถูกหม้องนี้นะครับ ก็สิบาดก็สิง่ายนะครับ ในการเกี่ยวดอกเกี่ยวแหนงนะครับ นะครับ เบิ่งวิธีการ
ต้องสูงสูงดึงหมด ดึงหมดไหนวะโดนไหน
นี่ครับ เบิ่งวิธีการเพิ่นนะครับ อ่า ขาดจด ครับผมก็ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งวิธีการ แต่งดอก แต่งแหนงนะครับ เบิ่งสภาพสวนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปใหม่มาฝาก พี่น้องป้องปายอีกนะครับ ว่าที่ชีวิต ของคนอีสานบ้านเฮาอยู่ทางภาคใต้นี่เป็นจั่งใดนะครับ ครับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ